สวัสดีครับพบกับผม Toey นะครับผมโอเค วันนี้ผมก็จะมาเล่นFennik นะครับในตำแหน่ง carry นะเพื่อนๆเกมนี้ก็อยู่ใน rank อะไรก็ไม่รู้นะคลิปนี้ก็อัดไว้ค่อนข้างนานนะก็เพิ่งมีเวลามาพากย์นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะเกมนี้นี่หยิบ Fennik มาชนกับตัวอะไรนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเอ้ยชนกับคาเฟนนี่ว่ะ โอเค Fennik ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครนะในตำแหน่ง carry ผมที่ผมคิดว่าค่อนข้างเก่งจัดๆเลยนะครับเล่นได้เกือบทุกเกมนะสำหรับ carry ตัวนี้นะครับผม โอเค damage ค่อนข้างหนักนะเอา object ค่อนข้างไวนะครับแล้วก็เอาป้อมค่อนข้างไวนะ และแน่นอนว่าตัวมันเปิดพุ่มได้ด้วยนะครับผมสำหรับ Fennik เนาะเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะที่แบบผมแบบเล่นแล้วแบบ มือคือมันเข้ามือจัดๆเลยตัวเนี้ย
ก่อนจะไปรับชมคลิป ขอแนะนำร้านเติมเกม ร้าน Fuyu เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100%นะครับ rate ราคาสุดคุ้มสุดปัง ก่อนจะเติมบอกทางร้านว่ามาจากช่อง Toey ก็จะได้รับสิทธิ์สุ่มวงล้อลดราคานะครับ แล้วก็รางวัลสูงสุด 110 คูปอง เพียงแค่กดลิงก์ใต้คลิปหรือว่า add ไลน์ทางร้านไปนะครับผมก็สามารถเติมเกมกันได้แล้วนะครับ ก็ไปเติมกันเยอะๆนะ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
โอเคเดี๋ยวเราก็ฟาร์มไปก่อนนะต้นเกมนะแต่ Fennik นี่ เวล4ก็เก่งแล้วนะครับผมไม่ต้องถึงกับกลางเกมนะเอ้ยแล้วเหมือนเพื่อนฝั่งตรงข้ามจะมาเวทฟ้าว่ะเพื่อนเอ้ยแล้วผมขอโยกหนีนิดนึงขออนุญาตกิ้งหนีนะโหเสียฟ้าวะเสียดายจัด โอ้โหเสียฟิตเราโดนเวทฟ้านะแต่จริงๆผมก็จะแย่งแต่ก็แย่งไม่ได้แม่งมาเยอะจัดนะเสียฟิกตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับผมโอเคไม่เป็นไรค่อยๆเล่นก่อนนะครับเอ้ยแล้วเหมือนเพื่อนโดนวะ แล้วเกมนี้โอโรลิออน roam ด้วยนะครับผมของแท้แต่วะ ของแท้แต่วะเลยเลนออน roam นะเกมนี้ โอเค ฝั่งตรงข้ามซีซีค่อนข้างแน่นนะครับผมก็เลยออกรองเท้าต้านสารนะมานะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแก๊กมาแก๊กมาแก๊กมา ซีซั่นนี้ก็ไม่รู้จะขึ้น ไม่รู้จะขึ้น supreme ป่ะนะเพื่อนๆก็ปัจจุบันก็เพิ่ง30กว่าดาวเองนะครับผม ไม่ค่อยมีเวลาเล่นเลยมัวแต่ทำงานนะครับผม นะครับ แต่ก็พยายามเล่นนะขึ้นไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอซีซั่นหน้านะ เดี๋ยวซีซั่นหน้าก็ ว่าจะแบบสอนแนวทางในการเล่นนะแล้วก็ item rune นะผมก็จะเดี๋ยวก็จะแปะไว้ให้นะครับผม ก็ช่องอาจจะพัฒนาขึ้นนิดนึงนะครับผมส่วนมากช่องผมก็จะเน้นภาคมันๆนะเอ้ยแล้วเหมือนแก๊กจะดึงว่ะ โอเคผมก็พยายามเคลียร์ creep นิดนึงนะ ulti Fennik ค่อนข้างโหดเลยนะผม เป็น carry ตัวเดียวนะที่แบบ ulti ดูค่อนข้างเวอร์นะเอ้ยแล้วเหมือนบอมว่ะจังหวะนี้เรียบร้อยได้มา1 kill นะสำหรับคาเฟนี่นะครับผมโดนลีออนยกนะ โอ้ยขาแหกก็ดีไง นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครนะที่เก็บ rank ได้ค่อนข้างดีนะผมสำหรับ Fennik นะเพื่อนๆถ้าใคร หา carry ที่แบบตึงๆหน่อยไม่กลัวตัวล้วงนะครับผมเอา object ไวเอาป้อมไว damage แรงนะครับผมตายยากนะ Fennik เลยครับผมขอแนะนำเนาะ นะครับผม ก็อาจจะแพ้เลนแค่ประมาณแบบว่าสจวตตัวเดียวนะแวนก็ประมาณ 50-50 นะครับผม ชนกับแวนก็พอได้นะครับผม50-50เนาะเดี๋ยวแต่เหลี่ยมใครเหลี่ยมมันนะครับเกมนี้ก็ซีซีฝั่งตรงข้ามค่อนข้างแน่นะมีแก๊กแล้วก็ทางของแลนด้วยครับค่อนข้างอันตรายนะฝั่งตรงข้ามของมาเลนผมค่อนข้างเยอะนะ โอเค ulti Fennik นี่ก็ข้อดีก็เคลียร์ได้นะ เคลียร์ได้ดีนะผมเคลียร์ creep ได้ค่อนข้างดีนะโหพูดไม่รู้เรื่องแล้วเพื่อนๆขออภัยด้วยนะครับผม ห่างหายจากการทำคลิปมา5 วันเลยนะ เอาจริง ส่วนมากก็จะทำ YouTube ช่วงประมาณเสาร์อาทิตย์นะครับ วันหยุดนะอะไรประมาณนี้นะผม จะวันธรรมดาก็กลับมาก็ไม่ไหวนะเหนื่อย ทำงานเหนื่อยครับ กลับมาไหนจะตัดต่อไหนจะพากอีก นะครับผมค่อนข้างเหนื่อยนะ ก็เลยมาทำช่วงวันหยุดดีกว่านะครับก็ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะเอ้ยแล้วเหมือนป้องกลางผมจะได้ไหมเนี่ยสักครึ่งหลอดได้ปะ เอ้ย4 นาทีหรือว่าน่าจะได้กลางหรือเปล่าช็อตเด ไอ้ได้กลางว่าฝั่งข้ามไม่ยอมมานะ ได้กลางปะ โอ้ไม่ได้วะนิดเดียวประมาณ30 เปอร์20 เปอร์นะครับผมโอเคขออนุญาตโยกไปเล่นล่างเลยแล้วกันนะไอ้แล้วเหมือนเพื่อนจะโดนว่ะอุ้ย แล้วไง ไปเรือม้าโดนไปเนี่ยช็อตนี้ขอไล่เรือม้าเลยกันเรือม้าไปล่างนะครับ ให้เพื่อนไปบนได้ไหมอะ โอ้บนแตกปะเนี่ยโอ้ผมเดินมาไกลเกินนะงั้นเอากลางเลยดีกว่า อ่ะผมไม่ได้เอากลางว่ะไปบนนะ แล้วช็อตนี้คาเฟนี่เหมือนจะรูดป้อมผมนะโอ้โหเสียดายจัดเลยช็อตนี้เหมือน ทางของ Fennik จะทิ้งเลนนะครับผมนี่เป็นอะไรที่แบบไม่ดีแน่ๆนะ แต่จริงๆผมจะไปล่างนะ แต่ว่าเพื่อนไม่ได้สลับเนาะก็ไม่เป็นไรเสียบนไปนะแต่ว่ากลางจะแตกละอีกนิดเดียว โอเคฟาร์มไปก่อนนะ ก็ประมาณ4 นาทีก็ยังไม่มีอะไรมากนะ ยังบวกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับเฮ้ยช็อตนี้แก๊กจะดึงวะผมขอโยกนิดนึงนะ โอ้โหเสีย flicker แบบงงๆนะ แก๊กเดินมาขู่แล้วผมเขียน skill 2เสีย flicker แล้วช็อตนี้ โอเคเอ้ยเลออนดักเหรอเล่นได้นะเพื่อนเอาดีเลออนบอลไปดิ ตุ่มเรียบร้อยวงแหวนเวทเรียบร้อยครับไขฟรีไขฟรีเรียบร้อยได้ไม่1 kill แล้วหลบแรดแล้วแรดแล้วหลบแรดหลบแรดครับแล้วไขแรดไขแรดเอ้ยแล้วโหแรดแข็งวะ เอ้ยยังไงแล้วโยกหลบอยู่ปุ๊บจังหวะนี้ยังไงได้อยู่นะ เอ้ยเลออนได้2 kill เหรอโอ้ยอย่างเวอร์เลยวะ โอ้เซฟิตโดดวืดนะช็อตนี้เสียดายจัด โอ้แรด footwork ดีจัดนะช็อตนี้ โอ้แล้วผมเจ็บจัดๆเลยเพื่อนๆขออนุญาตกลับหรือเปล่า โอเคไม่กลับนะเลือดยังพอเล่นอยู่ยังพอมีเล่นอยู่ โอเคช่องผมก็สไตล์แบบพากย์เพลินๆนะดูเพลินๆนะผมเล่นแบบมันๆนะครับผม พากย์แบบสไตล์แบบพี่ Toey นะ ช่องผมอาจจะไม่ได้สอนอะไรขนาดนั้นนะครับผม ก็ใครเลิกงานเลิกเรียนมาดูช่องผมก็แบบเพลินๆนะครับผมสบายๆนะใครดูกินข้าวก็ได้ <laughs> นะครับผมอาจจะอร่อยขึ้นนิดนึงหรือเปล่า <laughs> เอ้ยแล้วเหมือนแก๊กโดนปะเรียบร้อยแก๊กโดนนะ เกมนี้โรลิออนโลมแบบอย่างตึงเลยเพื่อนๆเอาดีแล้วเซฟิตเป็นทิมทางของคาเฟนี่โอ้แล้วคาเฟนี่ส่วนว่ะเอ้ยผมต้องปิดแล้วช็อตนี้ โอเคได้คาเฟนี่อยู่นะช็อตนี้ยังไง เอ้ยแล้วมวยรอดปะเพื่อนนะโหลผม ulti มาแล้วนะ ulti มานะ โอ้มวยรอดเฉยโอ้เสียดายจัดแต่ผมก็ได้มา1 kill นะ เมื่อกี้ไม่ได้ไปช่วยเพื่อนนะเพื่อนๆเสียดายจัด จะไปเคลียร์ล่างนะ โอเคเวลาคีล่างก่อนนะครับ อย่างน้อยกลางอย่างน้อยล่างก็แตกกลางก็แตกนะถือว่าค่อนข้างสวยอยู่ โอเคขอเก็บเลือดนะดูดอะไรก่อน โอเคฟาร์มไปก่อนนะตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะครับผมสกอร์ก็203ก็ค่อนข้างโอเคอยู่ เดี๋ยวซีซั่นหน้าว่าจะ แนะนำ item แนะนำ rune นะครับผมเดี๋ยวก็จะแปะไว้ให้เนาะก็สอนแนวทางการเล่นนะครับผมเดี๋ยวรอซีซั่นหน้านะผมก็จะ re-rank นะครับผมอีกประมาณ9วันนะณปัจจุบันนะแต่คลิปนี้ผมอัดไว้นานละเพิ่งมีโอกาสได้มาทำนะ ครับผม มาช่องผมนี่ใครอยู่วัยทำงานบ้างครับแล้วยังเล่นเกมอยู่มีเวลาเล่นกันไหมเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับผม แต่เวลาเราเล่นวันหยุดเอานะ แรงเรื่องก็ไม่เหมือนแต่ก่อนนะ สมัยเรียนนี่โอ้โหมีเวลาเล่นค่อนข้างเยอะนะเกมนะครับผมมีปิดเทอมอีกเนาะ เราก็วัยทำงานแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาเล่นแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ทิ้งการเล่นเกมนะ ก็ยังสนุกกับมันอยู่นะครับแต่ไม่ค่อยมีเวลาเล่นเท่าไหร่นะ แต่ถ้าว่างๆเราก็เล่นนะเล่นยาวๆเลยนะครับผม นะครับทำงานมาเหนื่อยๆนะ ช่วงวันหยุดก็จัดเลยนะหลายๆชั่วโมงหน่อยนะครับผม เฮ้ยแล้วไงวะน่ะเอาดี เอ้ยเดี๋ยวมาว่ะเอ้ยแล้วทีมเฉยเอ้ยเดี๋ยวมาเรียบร้อยมาทงมาทีมเรียบร้อยโดนแจ๊ไปหนึ่งทีหัวแตกโอ้โห เดี๋ยวมา หน้าด้านหน้าทนนะเพื่อนฮัลโหลจะมาจิ้มวีล่าโดนจุ๊บไปหนึ่งทีแล้วผมก็ลูดล่วงเลยโอ้ อะไรจะขนาดนั้นน่ะเอ้ยเดินมาทีมเฉยเลยเอ้ยแล้วคาเฟนี่ว่ะเพื่อนเอ้ยคาเฟนี่เวิร์บเกินเอ้ยเก็บ2เหรอ เอ้ยปิดดีเลยออนปิดดีน้องคาเฟนี่อยู่พุ่มหน้าวะ กำลัง warp ปะ เอ้ยกำลัง warp เล่นดีน้องใครอยู่ปุ้มตัวแตก แตกแล้วแรงเกินเอาดี โอ้คาเฟนี่ยังต้องล่วงนะ เอ้ยช่วยผมตี object หน่อยได้ไหมฮัลโหล เอาฝั่งข้ามตายไป2นะป่าคีล่าไม่อยู่นะครับช่วยผมตี object หน่อยได้ไหมเอ้ยแล้วโดนไปได้โอ้โดนว่ะเอ้ยถอยเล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 ย ถอยเลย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  โอ้เสียดายจ้ะนะมาช้านิดนึง ไม่ได้อาร์คไม่ได้ดาแล้วแต่เฟฟิตไปเอาทางของมังกรนะผมดูดเลือดนิดหนึ่งนะครับเลือดไม่พร้อมไอ้เล่นได้นะเพื่อนเล่นได้นะ เอ้ยยังไงแล้วเดี๋ยวเราได้ว่ะสวยจ้าช็อตนี้แล้วผมได้ว่ะเพื่อนๆเราได้2 object นะ เอ้ยคีล่ายังไงน้อง skill หมดปะ skill หมดดีเนาะคีล่า skill หมดบุ้มเรียบร้อยแตก โอ้โหแล้วผมแล้วยีหน้าโดนเรียวมะแม่งทิมหัวไปละ ไม่เป็นไรเวทบูเลยกันเนาะ เคบูเกิดนะครับผมขออนุญาตเวทบูนะช็อตนี้ โอเคถือว่าเราได้2 object ก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มนะครับผม สกอร์ผมก็405ค่อนข้างสวยเลย นะครับผมสกอร์405แม่งสกอร์รวม19-14เราจะบ้า kill อะไรกันขนาดนั้นโอ้แล้วเซฟิตแม่งไปตอกทางของคาเฟนี่นะโดดจ้ำหัวไปหนึ่งเทหัวแตกเลยนะช็อตนี้ เดี๋ยวผมก็รอเพื่อนนิดนึงเดี๋ยวจะปล่อย dark เอ้ยเพื่อนมั่วเปล่าน้องปุ่มเรียบร้อยตายเรียบร้อยล่วงครับผมแรดนะ แรดเรียวมาล่วงนะครับผมจะเอาทางของเซฟิล่า ไม่ได้เซฟิล่าดิ วีล่านะล่วงเลยเรียบร้อยหัวแตก ขออนุญาตขึ้นดาบแดงเลยแล้วกันนะถ้าผมได้ดาบแดงมานี่ผมบอกเลย stat ที่4แล้วบอกเลยว่าขี้หักไหน เอาจริงนะขี้หักในผมบอกเลย ไอเลออนเอ้ย roam นะเอ้ยเลออนเวอร์เกินเกมนี้เลออนเล่นดีจัดๆเลยนะในตำแหน่ง roaming support นะครับผม ต้องบอกได้เลยว่าเฟี้ยวๆนะสำหรับเกมนี้เลออนนะครับ แกเอาเลออนมา roam นะครับอาจจะเล่นดีแค่เกมเดียวหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจ โอ้วีล่าขโมยแดงอ่ะโหลไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคเอ้ยเล่นล่างได้นะเพื่อนนะโหลปิดได้นะ โรดิออนยังไงเอ้ยเลออนเอ้ยได้วะ ผมปิดให้อยู่นะเอ้ยแก๊กเจ็บเพื่อนๆโอเคได้แก๊กมาอีกหนึ่งใครข้างของคาเฟนี่คาเฟนี่ล่วงนะช็อตนี้ไอ้ยีน่าออกได้ปะยีน่าตั้งป้อมปะ โอเคสวยอยู่ช็อตนี้โอเคได้มา2 kill นะ ทางของ ทีมเรานะครับผมเอ้ยเอาบ้านได้ปะผมไม่ได้ติดพยายามตีบ้านอยู่นะตอนนี้โอเคได้ล่างแล้วเพื่อนถอยก่อนเดี๋ยวปั๊บเพื่อนฮัลโหลเอ้ยเซฟิเล่นว่ะเล่นได้นะ เอ้ยเล่นได้นะโดนขายว่ะบุ้ม หัวแตกโอ้เฟนิกแม่งแรงจัดเพื่อนๆเอาดีเหรอเรียวมาตัวเดียววะไอ้เรียวมาจะเล่นนะเอ้ยแล้วผมพร้อมส่วนนะพร้อมส่วนนะ เล่นได้ปะทางไอ้ทางของเลออนเรียวมาตายปะโอเคไม่ตาย ยังรอดอยู่นะ เอากลางได้ปะเพื่อนเอ้ยแล้วเล่นเยอะไปเปล่าขอขายทางของแก๊กฟรีขอขายของแปะแปะแปะเรียบร้อยด้วยหนึ่งคิวนะครับผมแล้วไงเอ้ยยีน่าใจเย็นเพื่อนผมเอากลางก่อนเอ้ยผมจะตีป้อมว่ะแต่ตีไม่ได้คลิปหมดช็อตดิ เอ้ยเอ้ยคาเฟนี่จะขายผมเอ้ยคาเฟนี่ต้องไปด้วยกันละเพื่อนเรียบร้อยตัวแตกคู่โอ้โห แล้วผมแม่งโคตรแรงเอาจริงโอเคตัดมาแม่งตี dark เลยนะ ก็เป็น dark 13 นาทีนะครับผมโอ้โห แม่งทางของ Fennik แม่งโคตรแรงอะเพื่อนๆ เดี๋ยวซีซั่นหน้านี่เดี๋ยวว่าจะมาบอกเทคนิคในการเล่นนะแล้วก็ rune แล้วก็พลังแฝงแล้วครับผมแล้วก็ item นั้นออกอะไรบ้างนะครับผมน่าจะเป็นซีซั่นหน้านะช่องผมไม่ค่อยได้สอนอะไรนะคนที่เล่น RoV ก็ส่วนมากก็เก่งๆกันอยู่แล้วนะครับเฮ้ยแล้วเพื่อนเล่นว่ะเอาได้มาอีก200ว่ะแก๊กพุงแตกนะจังหวะนี้อุ้ยแล้วโดนเลเซอร์ฉีดตูดอุ้ยครึ่งหลอดช็อตดิไอ้คีร่ามัวป่ะน้องตายป่ะนะ เอ้ยแล้วคลิปเอ้ยแล้วผมตีบ้านไม่ได้ว่ะคลิปหมดไวเกินโอ้โหสกอร์ 11-10 อุ้ยสวยจัดช็อตดิ ไอ้แลดเล่นมัวป่ะน้องขอใครฟรีเรียบร้อยแตกโอ้โหล่วงครับผมโอ้โห เล่นทีเผลอดีกว่าน้อง ทีเผลอที่จ่ายล่ะ อย่างเวอร์เลยนะผมสำหรับ carry ตัวนี้นะผมบอกเลยว่านาคอสอ้อยฮีล่านี่ยังล้วง คาเฟ่เอ้ยไม่นี่แฟนิกค่อนข้างยากนะเป็น carry ที่แบบโดนล้วงแบบยากมากนะครับผม ถ้าล้วงวืดนี่โดนแกสวนล่วงนะสำหรับแฟนิกนะครับแล้วตัวที่ดักพุ่มผมบอกเลยดักแกยากมากนะสำหรับเฟนิกนะครับแม่งเปิดพุ่มได้นะตัวแม่งอย่างเวอร์ ulti ก็เคลียร์ creep ได้ค่อนข้างดีเลยนะครับเป็น carry ที่ค่อนข้างครบเครื่องนะ ครับผมส่วนมากก็จะเล่นกับแฟนิกนี่แหละ หลักๆนะหลักๆนะถ้าแบบคิดอะไรไม่ออกถ้าเล่นในตำแหน่ง carry ก็จะเล่นแต่แฟนิกนี่แหละ โอเคได้ blue มาว่ะสวยจัดๆเลย เอ้ยแล้ว Dark 15จะขึ้นวะ ไอ้ยังไงวะเพื่อนไปโซนปะ เอ้ยแก๊กเอ้ยแก๊กวืดว่ะเล่นแก๊กได้นะเพื่อนเอ้ยบอมดิบุ้มเรียบร้อยได้2วะปับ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 บอเรียบร้อยตาย double kill ครับผม Fennik เรียบร้อยล่วงครับ แก๊กดึงวืดเรียบร้อยโดนสวนเลยจบเลยป่ะเนี่ยน้อง ไอ้เซฟิตเล่นอยู่วะเซฟิตล้วงอยู่วะ ไอ้ยังไงแล้วเอ้ยจะเล่นปะ เลยออนโดดใส่อย่างเดียวเลยเพื่อนๆเราได้มาสองตัวนะเอา dark ป่ะเพื่อนหรือยังไง ให้แน่นอนหรือเอาบนนะ wave บนกำลังมาวะเล่นบนได้นะ ทีมเรา low จัดๆเลยเอาไงวะเพื่อนเอ้ยแล้วคาเฟนี่แม่ง ulti ยัดว่ะ โอเคเฮ้ยผมขอเอาบ้านนิดนึงได้ปะ เอ้ยแล้วคาเฟนี่จะขายผมตายขออนุญาตกิ้งหลบนิดนึงแบบดิจิตอลนะโอ้ช็อตนี้เพื่อนตายวะ โอ้ไม่ได้บน ไอ้เซฟิตเปิด dark ได้นะเพื่อนฮัลโหลมันตายไปสามวะฮีล่าไม่อยู่มันกันบ้านได้วะ มันกันบ้านอยู่นะทีมของข้างเอา dark เลย ไอ้เกมนี้อ่ะเปิดทีเผลอนะช็อตนี้เปิด dark ทีเผลอนะครับโอเคสวยจะจัดนะฝั่งข้ามแบบไม่ทันนะ Fennik ไม่เอาไว้จัด เอ้ยเรียวม้าว่ะเพื่อนยีน่าเล่นปะหูยีน่าแม่งหูเกือบหูโดนทีมเกือบตาย โอ้โหแล้วสกอร์ผม12-13นะ ไอ้12-1 13ดิโหสกอร์สวยจัดเลย ใครจะล้วงผมได้ล่ะช็อตดิ คีล่ายังลองอะ เอาดีนะ โอเคฟาร์มไปก่อนนะ ตังก็มี 1,600ละโอ้ item full นะจังหวะนี้ อันนี้เซตนี้ก็เป็นเซตแบบว่าละลายพวกตัวบางนะเซตเนี้ยที่ผมออกอะ รูดพวกตัวบางแป๊บเดียวก็ล่วงแล้วนะผม โอเคผมออกธนูตีไกลมาวะ ต้องอยู่ในระยะที่ปลอดภัย โอเคอยู่ไกลๆไว้ก่อน แต่เลดมานี่คาเฟนี่นี่ถ้าล้วงไม่ได้นี่โดนไขตายเลยเอ้ยคีล่าวืดป่ะน้องเอ้ยคีล่ายังไงอะเอาล่วงดิ ไอ้จะมาตะปบทางของวีล่าล่วงดิ แล้วเอาไม่ตายนะเอ้ยแล้วยีน่าลำวะเฮ้ยเล่นบ้าเพื่อนเอ้ยผมเล่นได้นะ ขายไปเปิดธนูตีไกลขายไปบุ้มเรียบร้อยแตกขายไปขายไปขายไป ไอ้เล่นว่ะเบียวเลยไอ้เบียวไอ้เบียวเบียวครับเรียบร้อยเบียวเรียบร้อยได้ double kill เบียวครับบุ้มเรียบร้อยตายขาบ่อขยี้จุดโอ้โหบ่อแตกขยแยกจุด อะไรอะ ภาคอะไรอะไม่รู้เรื่องแล้วอะคนไทยบ่นี่ <laughs> โอเคครับผมโอ้โหเบียวเลยช็อตรู้ว่าจะจบที่เบียวเลยครับผมสำหรับ Fennik นะ โอเคก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ Fennik นะครับในตำแหน่ง carry นะ ก็แน่นอนว่ารับชมคลิปจบแล้วก็เห็นความเก่งของ Fennik หรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวซีซั่นหน้า เดี๋ยวมาเล่นใหม่นะครับผมสำหรับ carry ตัวนี้เนาะซีซั่นนี้ก็เหลือ9วันแล้วนะครับผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ โอเคไปแล้วเพื่อนๆโอ้ยรู้สึกว่าเบียวแล้วจังหวะนี้